เรื่องเล่าจากถิรชัย
อ่ะวันนี้เป็นว่าเรื่องเรียกว่าด้วยตัวเลข
ตัวเลข
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
อ่าอีกสองวันนะจะถึงคิวของตัวเลข
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกมันโอ้โหมันเป็นนัยยะอะไรเนี่ยอืม
นี่เป็นปรัชญา แน่ยะของปรัชญานักปรัชญาคนจีนนะเขาบอกงี้ชีวิตคนนะหนึ่งก็คือชีวิตคนมีหนึ่งเส้นทางครับคือเส้นทางชีวิตของตัวเองนะ
อืม
มีหนึ่งเส้นทางเท่านั้นนะ อย่าไปยุ่งกับชีวิตคนอื่นมากอย่าไปหุ้งไปห้ามคนดูเข้าสนามเลยไม่เอา ชีวิตคนมีหนึ่งเส้นทางคือเส้นทางชีวิตของตัวเอง
<laughs>
สอง ก็คือชีวิตคนเหมือนกันนะมีสองสิ่งล้ำค่าคือสุขภาพร่างกายแข็งแรงและสุขภาพใจจิตใจแจ่มใส อันที่สองนี้ก็ชัดนะครับเราก็เพิ่งพูดถึงเรื่องนี้ไปเมื่อสักครู่นี้เอง สองสิ่งล้ำค่าก็คือร่างกายแข็งแรงและก็จิตใจแจ่มใส สามชีวิตคนมีเพื่อนสามประเภทฮะ
อืม
ท่านผู้ฟังครับ หนึ่งเพื่อนที่ให้ยืมเงินนะอันนี้ผมชอบมากครับ เพื่อนที่ให้ยืมเงินครับ
ครับ
แต่คุณยุทธพงศ์คงไม่ชอบเพราะตังค์เขาเยอะอยู่แล้วเขาไม่ได้นะ
โอ้โห
อย่างผมเนี่ยมันยังต้องไปยืมคนนู้นคนนี้ใช้อะไรอยู่ครับเพื่อนที่ให้ยืมเงิน สอง เพื่อนที่มาร่วมงานแต่งงานเอ๊ะอันนี้ไม่รู้ว่ามันมีสามประเภทตรงไหน และสามเพื่อนที่มาร่วมงานฌาปนกิจอ๋อ
โอ้โห
เออ
พอมาถึงอันสามก็เข้าใจเลย
อันนี้เราไม่รู้ว่าเขามาไม่มานะเราไปแล้วนะ
เออคือหนึ่งให้ยืมเงิน สองว่ามาร่วมยินดีกับเราแล้วก็สามมาร่วมเสียใจกับเรา
เออ อันนี้เราไม่รู้
เออ
เอ
แล้ว
อแต่ว่าอันที่สามเราก็เราอาจจะรับรู้ด้วยโดยวิญญาณโดยวิญญาณ
เลอะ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 
อ่าเป็นความเชื่อเป็นความเชื่อ สี่ล่ะครับ ชีวิตคนมีสี่ทุกข์ครับท่านผู้ฟังครับ ทุกข์เพราะหนึ่งมองอ่านไม่ขาดนะมองไม่ขาด
อืม
มองไม่ขาดคืออ่านอ่านไม่ขาดมองไม่ขาดคือมาบางทีมันวิเคราะห์อะไรแล้วไม่ทะลุปลุกโปร่งอ่ะพูดง่ายๆ
อืมอืม
บางทีคิดว่ามันควรจะเป็นอย่างนั้นแต่ไม่เป็นอย่างนั้น คิดว่ามันเป็นอย่างนี้มันอาจจะไม่เป็นอย่างนี้ สองทุกข์เพราะไม่ยอมเสีย คือไม่เสียซะบ้าง
อืม
นะมันจะได้มาเลือก บางทีก็ต้องมีขาดทุนคือกำไรเหมือนกันเพราะถ้าทุกข์เพราะไม่ยอมเสียเสียไปแล้วคิดแล้วคิดอีกเสียไปแต้มหนึ่งสองแต้มจนเขาไล่มายี่สิบหกแล้วยังทุกข์อยู่
อืมอืม
อืม
คุณไปเพย์ออฟคุณก็แพ้
ไอ้นั้นเสร็จเลย
คุณก็แพ้ สามทุกข์เพราะไม่ยอมแพ้
อืม
นะไม่ยอมแพ้ก็ มันก็อย่างว่าบางทีคนเรามันก็ต้องมี นะมีแพ้ชนะมีอภัยก็อย่าไปคิดมาก แล้วก็สี่ทุกข์เพราะวางไม่ลง วางไม่ลงก็บางที
อืม อันนี้สำคัญ
จบจบแล้วก็จบจบกันไปบางทีวางไม่ลง นะบางคนเคยมี อำนาจวาสนามันก็คิดว่าอันนี้มันไม่ควรจะเป็นอย่างนั้นไอ้นี่ไม่ควรจะเป็นอย่างนี้วางไม่ลง ห้าล่ะครับ ชีวิตคนมีห้าสิ่งที่ต้องสังวรนะฮะคือ ลำบากเพียงใดก็ต้องยืนหยัดฮะเอาละเรื่องนี้ ลำบากยืนใหญ่ เพียงใดก็ต้องยืนหยัดนี่มันก็ทุกคนก็เผชิญมาหมดแล้ว นะฮะคนเราลำบาก ยากแค้นยังไง อย่างเราสมมุติอย่างเอาแค่ตัวเรานี่เราไม่มีพ่อมาตั้งแต่ห้าขวบนี่มันก็ต้องยืนหยัดนะครับ มันต้องสู้ต่อไป สองดีเพียงใดก็ต้องเจียมตัวครับ โหอันนี้ยิ่งต้องสำคัญใหญ่
อืม
นะคุณจะเป็นนู่นเป็นนี่ คุณสมัยที่เขายังบอกว่าพวก low profile ก็คือ หมายถึงว่าก็คือเจียมเนื้อเจียมตัวนั่นเอง ก็อย่าไปกลางไม่กลางดีเพียงใดก็ต้องเจียมตัว แย่เพียงใดก็ต้องมีความมั่นใจ เออบางทีมันก็อาจจะแย่ หรือว่าอาจจะมีจุดตกต่ำไปบ้างแต่ว่า ความมั่นใจอย่าให้มันสูญเสียไป มั่งมีเพียงใดก็ต้องประหยัด
อืม
ถูกเลยอันนี้ชัดเจน สตังค์เยอะ แต่ถ้าใช้ก็มีใช้ไปเรื่อยๆใช้แบบสุรุ่ยสุร่ายมันหมดเร็วก็ มันก็ไม่ใช่เรื่องที่ ชีวิต ของทุกคนที่ควรจะพึงไปไปใช้วิธีการแบบนั้นมันมั่งมีเพียงใดก็คุณก็ต้องประหยัด นะฮะประหยัดที่สุดเท่าที่จะทำได้ และอันที่ห้าก็คือแม้ไม่ชอบเพียงใด แม้ไม่ชอบเพียงใดก็ต้องเอื้ออารี ก็คือหมายถึงว่าต้องมีการ อะไรล่ะมีจิตใจที่เมตตามีต้องมีการแบ่งปัน โอเคคุณอาจจะเป็นคนขี้เหนียว แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะฮะคุณก็จะต้องมีความเอื้ออารี ต่อ ต่อสิ่งที่คิดว่าเขาคนที่เขาลำบากกว่าเรานะฮะนั่นก็อีกเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นเป็น ที่มาของ ตัวเลขที่ห้า
อืม
ส่วนอันที่หกนั้นก็คือ <coughs> ชีวิตคนมีหกสิ่งที่มั่งคั่งครับ คืออะไรครับ
อืม
หนึ่งร่างกายฮะ สองความรู้ครับ
อืม
อืม
สามความใฝ่ฝันฮะ สี่ความศรัทธา ห้าความเชื่อมั่น และหกนี่สำคัญมากครับ ความทรนงในศักดิ์ศรี นะฮะชีวิตคนต้องมีหกสิ่งที่จะต้องมีให้เยอะๆนะฮะร่างกายต้องโอเคครับต้องมั่งคั่งนะร่างกายต้องสมบูรณ์
อืมอืมอืมแข็งแรงแข็งแรงอืม
ความรู้ต้อง พอกพูน งดงามมั่งคั่ง ความใฝ่ฝันนี่ต้องอย่าให้หมดไป เราก็ต้องมีศรัทธาอะไรก็จะต้องเกิดมีศรัทธาก่อนถึงจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่คิดจะทำ และความเชื่อมั่นสูญหายไปเมื่อไหร่เราไม่สามารถทำอะไรได้สำเร็จหรอกครับและสุดท้าย ทรนงในศักดิ์ศรีของเราอย่าให้ใครมาดูหมิ่น ดูแคลนเราได้ว่าไอ้นี่มันจับจด ทำไม่ได้ทำเดี๋ยวก็เลิกแล้วอะไรทำนองนี้ต่างๆครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกครับชีวิตคนเรามีทั้งหนึ่งสองสามและสี่ห้าและหกครับขอให้ทุกท่านมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหก นะครับเพื่อที่ชีวิตจะได้งอกเงยงอกงาม
อืม
ตามที่เราตั้งใจไว้ตลอดไป
เรื่องเล่าจากถิรชัย